จมูกมันเป็นส่วนที่เราควรที่จะลงทุนกับมันปลายดีดสวยโด่งพุ่งจนเพื่อนๆเข้ามาทำตามกันหลายคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโชกุนนะคะ เสริมจมูก Open 1 ปีแล้วค่ะ ทำกับคุณหมอศรัณย์ค่ะ ครั้งนี้เป็นการแก้ครั้งที่ 4 นะคะ ครั้งที่ 3 ใช่ไหมคะ จมูกก็คือตอนแรกทำออกมา แล้วหลังจากที่ทำก็พอจมูกมันหดสั้นลังเข้าไปก็ทำให้หน้าเราเปลี่ยนไปเลย เรากลายเป็นเราไม่มั่นใจ ถ่ายงานไม่ได้ ถ่ายรูปไม่ได้ แล้วก็ต้องหาที่แก้ทันทีเลยค่ะ ก่อนหน้านี้มีเพื่อนที่ทำกับคุณหมอศรัณย์เราก็เห็นตัวจริงเลยว่าโอเคผลงานเป็นยังไงทรงถูกใจมากเราเห็นเราชอบเลย เราก็เลยถามว่าเพื่อนทำที่ไหน เราคุยกับคุณหมอแล้วเราสบายใจมาก คุณหมอเขาก็จะบอกว่าโอ้อันเก่าคือเรามีปัญหาประมาณนี้ประมาณนี้ต้องแก้แบบนี้เหมือนควรที่จะประมาณนี้พอสันจมูกเท่านี้ปลายจมูกเท่านี้อย่ามากเกินไป ถ้าไม่งั้นก็เหมือนมันจะไม่เข้ากับหน้าเรา คุณหมอคืออธิบายแล้วก็ช่วยแนะนำได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็อธิบายถึงขั้นว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยเราต้องทำยังไงเพื่อให้แก้ปัญหาในจุดที่เรามีปัญหาอยู่ เป็นเทคนิค open ค่ะ ใช้ซี่โครงแล้วก็ช่วงตรงนี้จะเป็น Gore-Tex ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจมูกคือเข้าที่มากรับกับใบหน้า แล้วก็ถ่ายรูปง่ายขึ้นด้วยค่ะ ไม่ค่อยเป็นกังวลในเรื่องการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้เลยค่ะ ปลายดีดสวยโด่งพุ่งจนเพื่อนๆเข้ามาทำตามกันหลายคนเลยค่ะ เสริมจมูก Open ต้องที่โรงพยาบาลวรรณสิริเท่านั้นค่ะ Your look your future.
Wansiri Hospital.